สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุปูสุขคนนะจ๊ะ สวัสดีผู้ที่ตามช่องมีนันทิดาชาแนลหรือว่ามีมี่แสงทองฟินแลนด์นะคะ สวยปะคะ สวยเติบแล้ววันนี้3 โมงจะ4 โมงแล้วนะ จะไปแสดงความยินดีกับแม่ปอค่ะ แม่ปอเปิดร้านใหม่นะคะปรเมศเวดดิ้งสตูดิโอด้วยจ้า ก็จะมีถวายเพลพระแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารเที่ยงนะคะ ไปแสดงความยินดีกับเพิ่นค่ะ ไปเบิ่งร้านใหม่เพิ่นนำเป็นจังได๋บ่ทันได้เคยเห็นบ้านเราจักเทื่อเด้ค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่มานี่บ่ทันได้ไปร้านแม่ปอจักเทื่อมีแต่พ้อกันอยู่นี่นะคะบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นอยู่ร้านจักเทื่อนะคะ มีแต่เราอั่นเขาเอาชุดเอาหยังเข้ามาแล้วมีแต่แม่คิงนะคะ ไปซอยขนของอยู่ร้านเล่านะคะเมื่อวานนี้ก็พากันซ้อมนะคะเลยบ่ได้ไปซอยงานเพิ่นนะคะบ่ได้ไป ตกแต่งร้านอหย่างซอยเพิ่นหมายถึงว่าเตรียมงานช่วยจังซี่นะมีแต่แม่คิงนะคะแม่คิงก็ไปซอย อันนี้เป็นเสื้อที่สั่งมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะ แต่ก็กลับมาใส่ได้อีก <laughs> ต้องลดอีกนะคะ ต้องลดอีกนะคะ แต่ก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะ เพราะว่า ก็ต้องค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเดี๋ยวลดแบบ ลงเร็วบูบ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 ลงมันก็จะเราก็จะดูซูบนะคะ ต้องค่อยๆลดไป ออกกำลังกายไปนำค่ะพี่น้องออกกำลังกายแบบบริหาร มีท่าลดแขนลดต้นแขนลดต้นขาอย่างประมาณนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เดี๋ยวก็สิได้เดินทางไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านแม่ปอจ้า อันนี้เราก็เดินทางไปบ้านแม่ปอนะคะ ไอ้ป้อเราแวะซื้อน้ำมันเครื่องอยู่นะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถก่อนนะคะ เปลี่ยนเลยบอกพ่อ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนไม่ได้นะ
นะคะ
ไป
ก็แวะเปลี่ยนน้ำมันรถน้ำมันเครื่อง ค่ะ เจอกันที่บ้านแม่ปอจ้าทุกคนนะคะ ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยกันนะคะ ออกมาแต่เช้าอยู่ เผื่อเวลาด้วย เอารถเขาจอด นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแม่ปอนะคะ ทุกคน มาถึงแล้วนะคะ มาถึงบ้านแม่ปอแล้ว ตอนนี้พระอันเพิ่นมาถึงพอดี นะคะกำลังอันไปถวายเพลพระอยู่นะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวสิ เข้าไปด้วยกัน บอดก็มาหอดแล้ว รถตู้บอดมาหอดไล่เลี่ยกันนะคะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในงานนะจ๊ะพี่น้องค่ะ
โอ้ มือกูมั่วเด้ ทุกคนนะ
สีได้เมรี่สวัสดีเมรี่ด้วยนะคะ สวัสดีนุสซี่นะคะ
แอร์ดรอป
ถึกแล้ว
เรียกว่ามันบ่ถือสีนะ
คือของหนูกินสองสีสีนี่กับสีขาว
โอ้
สีขาวอันน้อยๆดอก
โอ้โอ้
แจก
แก้วน้อยๆมันเถอะ
เมียนแก้วน้อยๆแล้วกันนี่ตาม
ขั้นอันใหญ่บ่ถึงธาตุ
บ่ถือกี่เหลีย
สายจวดเราสายจวด
ติงลิงน้อยๆก๊อกโหลด
ป๊อกเออป๊อกอะ ป๊อกเลยมันว่า
แม่นนี่กินนั่นสิกินบ่เป็นด้วยเนี่ย
อันนี้น้ำหยังน้ำลำไย
บ่เป็นตาแสบจังเม็ด
โอ้น้ำลำไยได้นี่
แดงๆนี่อร่อย
กุมารทองบ่
เป็นกุมารทองได้พี่เบียร์ สาวกุมารทองหน่อย
สาวกุมารทอง อันนี้มีก็เป็นกุมารทองคือกันนะคะกับ
นี่สีเป็นอย่างจัง
โนซีน้ำโนซีน้ำโอเลี้ยง
โอเลี้ยงแม่น
โอเลี้ยง
เย่หนูส่งทางเมสเซจ
รอนะคะ รอเดี๋ยวรอพระฉันภัตตาหารเสร็จแล้วเราจะ
ไม่จันสันไม่ ต้องเปิดประตูไว้เด้อ
ฮัลโหลฮัลโหล ครับ นิมนต์อาจารย์ พระคาถาธรรมจักหน่อยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็พระคุณเจ้ายังมาบ่ทันได้ครบได้เบิดเนาะครับ ยังรอ เจ้าคณะอำเภอ
สวยๆรอบบ้านครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเดินทางมา
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เดินทางกลับเข้าบ้านพักจ้า มาแสดงความยินดีกับแม่ปอกับพ่อบีทนะคะ โอ้ยงามงามค่ะพี่น้องคะ อยากได้บ้านคือเพิ่นเลย ยามใดบุสิได้ <laughs> ยามใดบุสิได้เจ้าของ ขอแสดงความยินดีกับแม่ปอนะคะ หลายๆคนก็มาค่ะ บ่ว่าสิเป็นบอสทั้งสองท่านนะคะ แม่แอน น้องน้ำตาล คือว่าเกือบๆทุกคนก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าอาจารย์นักดนตรีคน ทีมงานเราบางท่านก็ไม่ได้มานะคะ แต่ก็ร่วมแสดงความยินดีกับแม่ปอกันทุกๆคนนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะติดธุระนะคะเนาะ ว่างบ่เหมือนกัน อาจารย์ดนตรีจังสิเพิ่นก็แกะเพลงเนาะ
แกะโน้ตเขียนโน้ต
ต้อง มันหลายเพลงนะคะพี่น้องอีหลี
ต้องมาใส่โน้ต
แม่น นักร้องก็ร้องผู้ละเพลงสองเพลง แต่ว่าอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็ต้องรับผิดชอบหลายเพลงเนาะค่ะเนาะ เบิดเพลง ทุกเพลงเลยนะคะ ที่ร้องในวง ตอนนี้เฮากะกลับเข้าบ้านพักค่ะ กลับเข้าบ้านพัก แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเริ่มซ้อม มันยังเป็นแดงๆอยู่ตัวนี้พ่อ อันเนี้ย แต่มันยุบแล้ว แต่มันยังแดง ยุบแล้วแต่ยังแดง ทายาทุก 4 ชั่วโมง ก็เมื่อเช้าตอนออกมา ทาแล้วยังไม่ถึง 4 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกลับไปก็พอดีเลย กลับไปก็ไปทายา
ตรงจุดอยู่บางๆ
แต่ว่ามันก็ไม่เจ็บไม่อะไรแล้วนะคะ มันยุบแล้ว แต่จะเป็นห้อยแผล งามงามบ้านเพิ่น งามอีหลีนะคะ แต่ก่อน
สไตล์โมเดิร์น โมเดิร์นออกออฟฟิศ ออฟฟิศ สวยมากเลย
สวยๆนะคะ จังที่ไทยเห็นนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวเดินทางเข้าบ้านพักก็เตรียมตัวซ้อมช่วงบ่ายจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ